ที่แล้วนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปกับอาตมาจะพาไปดูวัด เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่า เมื่อพูดถึงมหาธาตุ หรือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ คนอาจจะนึกถึงพระอารามซึ่งตั้งอยู่ที่อื่น แต่โดยความเป็นจริงแล้วอยุธยา ผ่านมาจนถึงกรุงธนบุรี มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้นการจัดงาน เฉลิมฉลองสมโภชพระอาราม 338 ปี จึงเป็นที่มา สามแรกอาจจะบอกว่า เป็นวัดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึงสามกรุง กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ สามที่สองอาจจะบอกว่า เป็น
มหาราช เสด็จพระราชดำเนินนำทัพหลวงออกจากกรุงเทพไปยังชัยนาทนั้น
อืม
พงศาวดารญวนได้ระบุว่า องค์เชียงสือ
นั่นเป็นเพราะผ่านกระบวนการเรียบเรียงจากธรรมเนียมโบราณประเพณีตั้งแต่สมัยสุโขทัย
หรือองค์
มาจนถึงอยุธยามาจนในแต่ละเจดีย์ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ
อืม
จึงได้นำพระอรหันต์ที่มีความ
อุ้ยสวยจัง แม่ค้าสวยจังเลย <laughs> แม่ค้าใส่ชุดไทยสวยจังเลย
มาประดิษฐานไว้รอบล้อมพระเจ้าพระศรีสรรเพชญ และมาในยุคสมัยต่อมา อดีตอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วันที่ 14 ตุลาคม 2500 ถือว่าเป็นปีที่ 100 ของ
รถอ่ะน้ำเขาปิดไปแล้ว
นี่เป็นเวลา สี่ทุ่ม 43 นาที
ไหนอ่ะ
เรายังอยู่ที่งานวัดกันอยู่
อ่ะที่นี่คือที่ไหนวัดไหนวัดมหาธาตุ
ไปกันต่อ
<laughs>
นี้ปิด
นี่น้ำอยู่นี่
ได้
กระเพาะปลาใครจะกินบ้าง
อะไรคือกระเพาะปลา
อ่ะ อ่ะใครจะกินน้ำอ่ะใครจะกินน้ำตามแม่มา
ปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเวชาอุตปาทิอา
<laughs> เออ
สมาระเกสพรหมเกสาสมณพรหมนิยาปัจจายตเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะ กุสเล สันตังปะทังอภิสเมจะสัตโตอุโจจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนัติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปเกโจจะสันละหุกโวติสันเตนิโย
โอ้ยหอมมากอ่ะ
จะนิปโกจะอาปะคาโคกุเลสุอนันุคิโตนะจตุ
อ๋อ เออ เอานี่จับรางวัล
ทัง จะเรกินจิเย
สอยดาว
นวินโย
ต้น
ปะเร
กันละประพฤกษ์
อุปวัตายโยสุกิโนวาเต
สอยดาวสอยดาว
มิโน โหนตุสัพเพ
จับรางวัลไง
สัตตาภ วันตุสุขิตาตา
เออสอยดาวแล้วแหละ
จิปานาภูตาทิต
เฮ้ยหนูแม่เหมือนได้ยินเสียงพลุอ่ะ
สาวาทาวราวาอนาติมันเยตกาตตินังเกณฑิสยาโน
มา
ญาณัญญปัญญาสโตกมิชัยมาตายถานิยังโปตังอายุสาเอกพุทธมนุรัก เอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณัง ตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง ทังอโตจะติริยังจะสัมปาทังอเวรังอสปัตตัง
อะไร <laughs> หรือว่า
นิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิกตเมโตเอตังสติงอธิไทยธรรมเมตังวิหารังอิธรรมวินัยเกตังนาอิตาตุกาปัสสยังปุระเรติ
ฮะ เอาเหรอ
อิเมเมตังเมตังทิปาตะเกอิเม
ท้องสนามหลวง
หนูจะนั่งแล้วนะ
<laughs> ท้องสนามหลวง
วิ่งเล่นกันได้เลย
สิ้นปีนะคะ วันสิ้นปี
ข้างหน้าเนี่ยวัง ราชวังวัด
พระบรมมหาราชวังไงไหน วัดพระแก้วอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ เขายิงพระเจ้าอยู่หัว
อ้าว
สมัยก่อนดู
อยู่ไหนกันตอนนี้ อ๋อ
กล้องชัดดีว่ะ
ชัดไหม
ชัดแจ๋วเลยวิดีโอ
เออ วิดีโอ
จ้า
โอ้ ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่พระราชวัง
อ่า ท้องสนามหลวง
ของสนามหลวง
เอาเด็กๆอยู่ไหนเด็กๆอ่ะ
มากันโดยบังเอิญ
นี่ฮะ
นาวาอยู่ไหนนาวา
นี่
บังเอิญตรงไหนตั้งใจมา
ไหนวะนาวา <laughs>
<laughs> ใครบอกบังเอิญ
ตั้งใจมาริมแม่น้ำ
เออ
ไปไม่ถึง
อันนี้วัดมหาธาตุ
ต้องมาเพื่อหัว ยานอน
อันนี้มาทำอะไรกันอะ
งาน
<laughs> อันนี้มาทำอะไรกันเอา
ไปเนี่ย
ให้ดูสมหน้า เอาอิงฟ้า ทำอะไรกัน
อีฟ้ามันเทขนมออกมาหนูไม่เกี่ยว
<laughs> อ๋อ อ๋อรอดู อืม